เรื่องสั้นจบในตอน อภัยพยาบาท นารินนั่งเล่นน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหลังบ้าน เหมือนที่เธอเคยทำประจำทุกวัน เวลาที่พ่อกับแม่ของเธอออกมาดูแลแปลงผัก แต่วันนี้ นารินอารมณ์ดีเป็นพิเศษกว่าทุกวัน เพราะเป็นวันที่เธออายุครบ10 ขวบพอดี พ่อกับแม่บอกกับเธอว่าตอนเย็นจะจัดงานเล็กๆในครอบครัว ฉลองวันเกิดให้กับเธอ นารินมีพี่ชายที่อายุห่างกัน8 ปีชื่อวาทิน เขาเป็นพี่ชายที่แสนอบอุ่นและใจดี แต่ตอนนี้วาทินไปเรียนต่อที่กรุงเทพ เลยไม่ได้กลับมาร่วมฉลองงานวันเกิดของนารินด้วย ในขณะที่เธอกำลังตีขาเล่นน้ำอย่างเพลิดเพลิน ก็รู้สึกว่ามีใครกำลังดึงขาเธออยู่ใต้น้ำ นารินพยายามสะบัดอย่างเต็มที่ แต่แรงที่ดึงเร็วมากจนเธอตกลงไปในน้ำ แล้วดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องน้ำทันที โดยที่เธอยังไม่ได้มีโอกาสร้องขอความช่วยเหลือ ที่ใต้น้ำ นารินตะเกียกตะกาย พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นสู่ผิวน้ำ นาทีที่เธอกำลังสำลักน้ำและจะหมดแรง ก็มีเงามืดลางๆเข้ามาหยุดตรงหน้าแล้วพูดว่า อย่าลืมสัญญา พอสิ้นคำ ตัวของนารินก็พุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำ เธอจึงพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ ใช้มือและเท้าพุ้ยน้ำอย่างทุรนทุราย เมื่อวัดพ่อของนารินได้ยินก็รีบกระโดดลงไปช่วยทันที ตกกลางคืน นารินไม่สบายไข้ขึ้นสูงมาก ขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่ ก็เพ้ออย่างหนักและร้องโวยวาย ฉันไม่ลืม อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันไม่ลืม นุ่นแม่ของนารินที่นอนเฝ้าไข้อยู่ใกล้ๆ ก็สะดุ้งตื่น ไม่เป็นไรแล้วลิน แม่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว นารินตื่นขึ้นแล้วร้องไห้กอดแม่ของเธอไว้แน่น เธอก็ฝันร้ายแบบเดิมๆอยู่หลายรอบจนสว่าง จึงได้หลับสนิท วัดและนุ่นปรึกษากันว่าจะนิมนต์พระมารดน้ำมนต์ให้กับนาริน อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจ เชิญด้านในครับหลวงพ่อ ลินนอนอยู่ในห้อง วัดเดินนำหน้าแล้วไปหยุดที่หน้าห้องของลูกสาว ให้พระเดินนำเข้าไปก่อน เมื่อหลวงพ่อเดินเข้ามาในห้องนอนของนาริน ก็เห็นวิญญาณหญิงสาวร่างหนึ่งกำลังยืนมองนารินอยู่ที่ข้างๆเตียง หลวงพ่อไม่ได้พูดอะไร เพราะไม่อยากทำให้ทุกคนตกใจกัน ท่านสวดมนต์แล้วพรมน้ำมนต์ให้ ถ้าโยมนารินหายแล้ว ให้พาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะโยม หลวงพ่อกล่าวขึ้นและยื่นพระเครื่ององค์หนึ่งให้เป็นพระนาคปรกองค์เล็กๆ เพื่อความสบายใจเอาไว้บูชาขึ้นห้อยคอให้โยมนาลิน หลวงพ่อยื่นพระให้และก่อนเดินออกจากห้องท่านพูดขึ้นมาลอยๆว่า อะไรที่ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ควรเร่งให้ถึงเร็วกว่าเวลาอันควร มีอะไรเหรอคะหลวงพ่อ นุ่นถามขึ้น ไม่มีอะไรหรอกโยม อาตมาขอตัวกลับเลยแล้วกัน หลวงพ่อตอบด้วยท่าทีที่นิ่งสงบ ครับหลวงพ่อ วัดเอาพระเครื่องที่หลวงพ่อให้ไปเลี่ยมกรอบที่นั้นเลี่ยมกรอบพระเลยขากลับจากส่งหลวงพ่อที่วัดเสร็จ เพราะคิดอยากให้ลูกสาวได้ใส่ทันที ตกเย็นนุ่นบอกกับวัดว่าไม่ต้องบอกวาทินเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะอยากให้วาทินสนใจแค่เรื่องเรียนและอาการของนาลินก็ดีขึ้นแล้ว กินยาหน่อยนะลิน นุ่นใช้มือแตะที่แขนของลินเบาๆ ค่ะแม่ นาลินขยับตัวพยายามลุกขึ้นเพื่อกินยา คืนนี้ไปนอนห้องพ่อกับแม่นะ พ่อเขาอยากดูแลลินด้วยเผื่อฝันร้ายอีก นุ่นลูบหัวของนาลินเบาๆ ค่ะ คืนนี้นาลินนอนหลับสนิททั้งคืนไม่ได้ฝันร้าย ไม่มีไข้ หลังจากวันที่นาลินได้จมน้ำ เวลาก็ได้ผ่านไป8 ปี เธอเรียนจบมัธยมปลาย แต่ไม่ได้อยากไปเรียนต่อที่กรุงเทพ อยากอยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่และวาทิน ที่ตอนนี้กลับมาเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่ เธอจึงเรียนวิทยาลัยครูในตัวจังหวัดใกล้เคียง นาลินรักหมู่บ้านที่เธออยู่มาก เพราะเงียบสงบและมีความสันโดษ ทั้งๆที่อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองอำเภอมากนัก เธอกำลังนั่งเล่นอยู่ที่สวนหลังบ้าน มองดูความสวยงามของแสงแดดที่กระทบผิวแม่น้ำที่นิ่งสงบเป็นพิเศษวันนี้ เหมือนกับดินฟ้าอากาศรู้ว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 18 ปีของเธอ แล้วอยู่ๆ นาลินก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่อีกฟากฝั่งของแม่น้ำ ผู้หญิงคนนั้นแต่งชุดเหมือนชาวบ้านสมัยก่อน นุ่งผ้าถุงเสื้อคอบัวแขนสั้น มันไกลเกินกว่าที่เธอจะได้ยินเสียงของผู้หญิงคนนั้น แต่เธอกลับได้ยินมันชัดเจน เหมือนกับว่ามากระซิบอยู่ที่ข้างหูของเธอ แล้วน้ำตาของนาลินก็ไหลออกมา เธอกรีดร้องแล้วรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน เพราะเสียงที่เธอได้ยินมันช่างคุ้นหูมาก เหมือนกับเมื่อ8 ปีก่อนตอนที่เธอจมน้ำ อย่าลืมสัญญา เป็นอะไรลิน นุ่นที่ทำกับข้าวอยู่ข้างในครัวรีบวิ่งออกมา นั่นสิ น้องเป็นอะไร มีใครทำอะไรบอกพี่มา วาทินลุกขึ้นยืนทำหน้านิ่วคิ้วขมวด แม่ มีผู้หญิงยืนอยู่ที่ท่าน้ำฝั่งนู้น นารินตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเพราะความกลัว นุ่นรีบวิ่งออกไปดู เธอมองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีใคร จึงเดินกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง แม่ไม่เห็นมีใครเลย แม่ลินได้ยินเสียงนั้น เสียงตอนที่ลินตกน้ำ และตอนที่ลินฝันร้าย เขาพูดเหมือนเดิมว่าอย่าลืมสัญญา ลินกลัวค่ะแม่ นารินกอดแม่ของเธอแน่น นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย น้องเป็นอะไร แล้วตกน้ำเมื่อไหร่ วาทินหันไปมองหน้าของทุกคน เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังวาทิน พาน้องไปที่ห้องก่อนเถอะ นุ่นประคองลินให้นั่งลงที่เตียงของเธอ แล้วเหลือบไปเห็นพระของลินที่วางอยู่ที่โต๊ะข้างเตียง ถอดสร้อยพระทำไม ลินอยากใส่อย่างอื่นสวยๆบ้างค่ะ ไม่ได้นะ หลวงตาสั่งว่าให้ใส่ตลอดห้ามถอด แล้วนุ่นก็หยิบพระส่งให้ลูกสาว ลินรับพระจากแม่ของเธอแล้วสวมใส่คอก่อนเอนตัวลงนอนพัก แม่ครับ ตกลงนี่มันเรื่องอะไรกัน วาทินถามขึ้นเมื่อออกมาจากห้องนอนของนาริน น้องจมน้ำเมื่อ8 ปีที่แล้วตอนลูกไปเรียนที่กรุงเทพ แม่ไม่อยากให้ลูกต้องกังวลใจเลยไม่ได้บอก นุ่นเล่าเรื่องให้วาทินฟังด้วยสีหน้าที่กังวล ทำไมน้องถึงต้องดูกลัวมากขนาดนี้ แล้วพระอะไรที่ต้องใส่ น้องเป็นไข้สูงมากคืนนั้นและฝันร้ายตลอดคืนแทบจะไม่ได้นอนเลยจนเช้า พ่อกับแม่เลยไปชวนหลวงตามารดน้ำมนต์ให้ลิน ท่านก็เลยให้พระนาคปรกมา แล้วบอกว่าให้ลินใส่ไว้ตลอดห้ามถอดเด็ดขาดเพื่อความสบายใจ นุ่นเล่าไปแล้วก็นึกถึงเรื่องเมื่อ8 ปีก่อนไปด้วย ยิ่งทำให้เธอเป็นห่วงนาลิน ใครกันผู้หญิงที่ลินพูดถึงแล้วสัญญาอะไรครับแม่ วาทินเองก็เริ่มไม่สบายใจเมื่อได้ยินเรื่องราวต่างๆ แม่ไม่รู้หรอก แม่รู้แค่ที่น้องเล่าให้ฟัง แต่น้องไม่เคยเห็นหรือฝันร้ายอีกเลยหลังจากวันที่หลวงพ่อมารดน้ำมนต์ให้ เธอมองหน้าลูกชายด้วยสายตาที่บ่งบอกว่าเธอเองก็สงสัยเหมือนกันกับวาทินที่เงียบไป เขากำลังครุ่นคิดว่าจะเล่าให้แม่ฟังดีไหมกับสิ่งที่เขาเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคือความฝันหรือความจริงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง วาทินก็เลือกที่จะไม่พูดออกไป ตกเย็นทุกคนนั่งทานอาหารที่โต๊ะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อฉลองวันเกิดให้กับนารินแบบง่ายๆภายในครอบครัว อย่าถอดพระที่คออีกนะ วัดเอ่ยขึ้น ทำไมล่ะคะพ่อ พ่อบอกว่าอย่าถอดก็อย่าถอดสิ วัดไม่อยากตอบอะไรมากมาย ลินไม่เข้าใจ บางครั้งลินก็อยากจะใส่อะไรตามแฟชั่นบ้าง ใส่ให้เข้ากับชุดที่ใส่บ้าง ไม่ต้องทะเลาะกัน ทำตามที่พ่อเขาบอกนะลิน เดี๋ยวแม่ไปหยิบเค้กในครัว นุ่นตัดบทสนทนาลง เพราะไม่อยากให้เสียบรรยากาศ เดี๋ยวผมไปปิดไฟให้นะครับ วาทินลุกขึ้นแล้วเดินไปปิดสวิตช์ไฟที่ไม่ไกลจากโต๊ะกินข้าวมากนัก แค่ 3-4 ก้าวก็ถึงสวิตช์ไฟแล้ว เขาหันหลังกลับมาเพื่อที่จะกลับไปนั่งที่เก้าอี้ แต่ก็ต้องตกใจ เซเดินถอยหลังไปติดกำแพงฝาผนัง เพราะเขาเห็นผู้หญิงที่อยู่ในฝันบ่อยๆ ยืนอยู่ตรงที่นอกหน้าต่าง ตรงกับโต๊ะกินข้าวพอดี วาทินขยี้ตาตัวเองแล้วตั้งสติมองดูอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนอยู่ พ่อมีคนยืนอยู่ที่นอกหน้าต่าง วาทินเรียกพ่อของเขาเสียงหลง วัดหันหลังกลับไปดูที่หน้าต่าง ไม่เห็นมีใครเลย ไม่ใช่เวลามาแกล้งเล่น นั่งลง นั่นเค้กมาแล้ว เมื่อนารินเป่าเค้กเสร็จ วาทินก็รีบเปิดไฟทันที ผมเห็นจริงๆนะ วาทินพยายามพูดต่อ ใครคะพี่ พี่เห็นใคร ผู้หญิงมวยผมขึ้นใส่เสื้อคอบัวสีขาวหม่นๆ ใส่ผ้าถุงหรือผ้าซิ่นพี่ไม่แน่ใจ นารินรีบเอามือปิดปากตัวเองแล้วนิ่งไปสักพักก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาว่า ตัวสูงประมาณลิน 160 เซนติเมตร หน้าคล้ายๆลินแต่ซีดมาก นารินเสริม ใช่ วาทินตอบพร้อมพยักหน้า แม่ แม่ คนที่ลินเล่าให้ฟัง คนที่ลินเห็นในน้ำ และในฝัน และวันนี้ หยุดพูดกันได้แล้ว วันนี้วันเกิดนะ ควรพูดแต่สิ่งที่ดีๆ วัดปรามทุกคนขึ้น แต่คุณคะ ทำตามที่บอกแหละ กินข้าวเสร็จ เราไปสวดมนต์ไหว้พระกัน แล้วก็อุทิศส่วนกุศล พรุ่งนี้ค่อยไปทำบุญที่วัด หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องที่โต๊ะกินข้าวอีกเลย สวดมนต์เสร็จต่างก็แยกย้ายกันเข้าห้องนอนของตัวเอง ตอนที่อยู่ในห้องพระ วัดได้เอาพระสมเด็จให้วาทินไว้สวมใส่ ย้ำกระชับว่าอย่าถอด เช้าวันรุ่งขึ้น หลังทำสังฆทานเสร็จเรียบร้อย วัดพาทุกคนเข้าไปกราบหลวงตา และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้หลวงตาฟัง กรรมที่ได้กระทำไว้มันจะมีผลที่ต้องรับ ถ้าคนที่ถูกกระทำเขาไม่ปล่อยวาง หลวงตาคงช่วยอะไรไม่ได้มากกว่าให้คำแนะนำว่า วาทินควรบวชมาอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ อะไรที่หนักจะได้เบาบางลงบ้าง นานเท่าไหร่ครับหลวงตา วาทินถาม เพราะเขาคิดจะบวชถ้าไม่นาน ตลอดชีวิต ไม่ได้ครับ ผมมีงานที่อำเภอต้องทำเยอะแยะ แล้วผมเพิ่งเข้ามารับราชการรับตำแหน่งนายอำเภอไม่นานนี้เอง ทางโลก ชื่อเสียง ยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่จีรังหรอกโยม ผมทำความดีให้บ้านเมือง น่าจะลดกรรมอะไรที่ผมก็ไม่รู้ว่าไปทำมาเมื่อไหร่ได้บ้างนะครับ วาทินสีหน้าวิตกกังวล ตามใจโยมเถอะ อาตมาบังคับใครไม่ได้หรอก ไม่มีทางอื่นหรอครับหลวงตา วัดถามขึ้นเพราะคิดว่าน่าจะมีทางอื่นบ้าง เขาแค้นมาก พยาบาทมาก ใครคะหลวงตา นุ่นถามขึ้น อาตมาพูดอะไรมากไม่ได้ เอาเป็นว่าพยายามอยู่ในศีลในธรรมนะโยม ขณะที่ขับรถกลับบ้าน วาทินพูดขึ้นมาว่า เขาอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัว ไม่อยากบวชตลอดชีวิต นารินนั่งเงียบตลอดทางกลับบ้าน พอถึงบ้านเธอไม่ได้พูดอะไรแต่ขอตัวขึ้นไปที่ห้องของเธอ วาทินตามนารินขึ้นไปด้วย เป็นอะไรเงียบมาตลอดทางเลย ลินกลัวค่ะพี่ ลินอยากแต่งงานกับพี่ แต่ลินก็ไม่อยากให้พี่เป็นอะไร ไม่ต้องกลัว พี่ไม่เป็นอะไร แล้วเราก็จะแต่งงานกันหลังลินเรียนจบ แต่พ่อกับแม่จะเข้าใจหรือคะ เราไม่ได้เป็นพี่น้องทางสายเลือดเดียวกันจริงๆนะ ท่านต้องเข้าใจความรักของเรา และพี่ก็คิดว่าพวกท่านรู้อยู่แล้ว พี่เห็นผู้หญิงคนนั้นมานานเท่าไหร่แล้วคะ ก็ตั้งแต่เด็ก แต่เป็นในความฝัน พี่คิดว่าเป็นความฝัน ทำไมพี่ไม่เคยพูดอะไรเลย พี่ไม่อยากให้เป็นห่วงกัน นอนหลับพักผ่อนซะ พี่รักลินนะ ลินก็รักพี่ค่ะ พรุ่งนี้พี่จะกลับไปบ้านพักนายอำเภอแต่เช้านะ ค่ะพี่ นารินอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเข้านอนเลย เธอหลับไปทั้งๆที่ลืมใส่สร้อยพระ หลังจากที่ถอดออกเพราะอยู่ๆก็รู้สึกคันขึ้นมา หลังจากที่เธอหลับไปได้สักพัก เปลือกตาที่ปิดสนิทก็เริ่มขยับถี่ขึ้น ตัวเธอเริ่มกระสับกระส่าย ในฝัน นารินกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาละม้ายคล้ายกับเธอ แต่ไม่ใช่ เธอนอนจมกองเลือดของตัวเองอยู่ แล้วมีชายหนุ่มร่างกำยำผิวสีแทน ใส่แต่กางเกงชาวเลไม่ได้ใส่เสื้อนั่งอยู่ข้างๆ พี่รักปานไหม รักสิ ชายหนุ่มที่ชื่อขันตอบ เขาทำร้ายปาน พ่อแม่ของปาน พี่ขอโทษที่ปล่อยปานกับพ่อแม่ไว้ลำพัง ขันร้องไห้ออกมา ปานทรมานเหลือเกินพี่ขัน ทำใจดีๆไว้ พี่ต้องแก้แค้นให้ปาน สัญญาสิ พี่สัญญา ปาน ขันรับปาก พี่สัญญากับปานแล้ว พี่ต้องรักษาสัญญา อย่าพูดอีกเลย พี่จะไปตามคนมาช่วย ปานดึงมือของขันไว้แน่น สัญญา สิ้นคำเธอก็สิ้นใจ แล้วนาลินก็สะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว เธอลุกขึ้นนั่งแต่ยังไม่ทันได้หายตกใจ เธอก็ต้องตกใจสุดขีดอีกครั้ง พอผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนมองเธอตาเขม็งที่ปลายเตียง อย่าลืมสัญญา พี่ลืมสัญญา นาลินกรีดร้องสุดเสียง ทำให้วาทิน พ่อและแม่ของเธอรีบวิ่งมาที่ห้อง โชคดีที่นาลินไม่ได้ล็อกประตูห้องไว้ วาทินรีบเข้ามาเขย่าตัวเธอ เป็นอะไรลิน ลินเห็นเขาอีกแล้วค่ะแม่ ผู้หญิงคนนั้น คุณคะจัดการอะไรสักอย่างสิ แล้วจะให้ผมทำยังไง เราไปนอนรวมห้องเดียวกันก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วาทินไปเอาหมอนผ้าห่มแล้วไปนอนห้องพ่อกับแม่ วัดตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ลินลืมใส่พระอีกแล้วนะลูก นุ่นทักขึ้น ลินคันค่ะ อยู่ๆผื่นก็ขึ้นที่คอ ไหนแม่ดูซิ สิ่งที่แม่ของนาลินและทุกคนเห็นคือรอยแดงช้ำเหมือนถูกเชือกรัด แต่ไม่มีใครอยากพูดให้ลินกลัวมากไปกว่านี้ คืนนี้ทุกคนนอนรวมกันที่ห้องใหญ่ แต่ไม่มีใครหลับลงเลย เพราะตลอดคืนได้ยินเสียงข้าวของเก้าอี้จากชั้นล่างเลื่อนไปมาตลอด จนกระทั่งเช้าทุกคนจึงออกจากบ้าน ขับรถไปหาหลวงตาที่วัด แล้วของีบกันที่ศาลาวัด เมื่อทุกคนตื่นขึ้นมาก็เข้าไปกราบหลวงตาที่กุฏิ เหนื่อยกันละสิ หลวงตาเอ่ยขึ้น พวกเราต้องทำยังไงครับ เมื่อคืนนอนไม่ได้เลย วัดก้มลงกราบ โยมนาลิน น่าจะพอจับต้นชนปลายได้บ้างแล้ว ทุกคนหันไปมองนาลินด้วยสายตาที่กำลังรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ ลินฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ กำลังจะเสียชีวิต เขาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งสัญญาว่าจะแก้แค้นให้เธอ เธอชื่อปาน และเขาชื่อขัน ขันเหรอ ใช่ค่ะพ่อ เป็นผู้ชายร่างกำยำ ผิวสีแทน ใส่กางเกงผ้า ไม่ใส่เสื้อ เหมือนกับคนสมัยก่อน แต่ไม่มากนัก วัดกับนุ่นมองหน้ากัน นุ่นพยักหน้าให้กับสามีของเธอเหมือนกับเป็นการบอกนัยๆว่าเล่าเรื่องราวไปเถอะ พ่อของลินเล่าให้ฟังว่าปู่ของลินชื่อขัน เขาเคยมีเมียชื่อปาน แต่ถูกคนมีเงินมีอำนาจคนหนึ่งฆ่าตาย เพราะอยากได้เป็นเมีย รวมถึงพ่อแม่ของเธอด้วย ตอนนั้นปู่ของลินไปทำงานกลับมาช่วยไม่ทัน หลังจากนั้นปู่ทวดขันก็ออกบวชอยู่หลายพรรษา พอสึกออกมาก็มาเจอกับย่าทวด แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตทั้งคู่ตอนที่ปู่ของลินอายุ 18 ปี แล้วปู่ของลินก็บวชอยู่หลายปี พอลาสิกขาออกมาก็มาเจอกับย่า แล้วก็มีพ่อของลินออกมา แล้วปู่กับย่าของหลานก็เสียชีวิตทั้งคู่ ตอนที่พ่อของลินอายุ 18 แต่พอมาถึงลิน พ่อแม่ของลินเสียตอนลินอายุ 8 ขวบอย่างที่ลินรู้ เรือล่ม นาลินพูดย้ำว่าพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตยังไง พ่อของลินพูดว่ามันเหมือนกับคำสาป ไม่ใช่ค่ะ เพราะไม่ทำตามสัญญาต่างหาก สัญญาที่ว่าจะแก้แค้น มันผ่านมาตั้งนานแล้ว นานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เราจะรู้ได้ไงว่าเจ้าสัวคนนั้นอยู่ที่ไหน ไปเกิดเป็นใคร เป็นอะไรตอนนี้ วาทินพูดขึ้น ลินจะถามเขาค่ะคืนนี้ ไม่ได้ แม่เป็นห่วง เรานอนกันที่กุฏิได้ไหมคะหลวงตา น่าจะไม่ดี หลวงตาตอบ งั้นศาลาวัด เราจะไปซื้อเต็นท์มากางกัน โยม วิญญาณเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก มีแต่คนนี่แหละที่น่ากลัวกว่าผี เขาแค่ต้องการสื่อสารกับเรา แล้วทำไมครอบครัวของหนูถึงได้มีอันเป็นไปทุกคนล่ะคะ มีหลายเหตุหลายปัจจัย บางทีอาจเพราะจิตใต้สำนึกที่คิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ก็เหมือนกับไปสั่งสมองไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น เขาถึงว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว หลวงตาพูดต่อไป แต่ก็มีบางกรณีที่วิญญาณเขามีมวลพลังมาก ก็อาจทำให้สิ่งรอบตัวเกิดการเคลื่อนไหวได้ เช่นลม ปกติเราก็จะไม่รู้สึกว่ามีอากาศอยู่รอบๆตัว จนกว่าจะเห็นว่ามีลมกระทบผิวของเรา ให้ลินสื่อสารกับเธอเถอะนะคะ พวกเราจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงกัน เธอถึงจะปล่อยวาง พวกเราอยากนิมนต์หลวงตาไปรดน้ำมนต์ที่บ้านและอยู่กับพวกเราได้หรือไม่ครับ วัดถามขึ้น ไปรดน้ำมนต์เพื่อความสบายใจของญาติโยมได้ แต่จะค้างคืนคงไม่เหมาะกระมังโยม แล้วอีกอย่างอาตมาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชะตากรรมของใครไม่ได้ อาตมามาบวชเพื่อปลงแล้วซึ่งทุกอย่าง สิ่งที่อาตมาทำได้คือช่วยให้เพื่อนมนุษย์หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยธรรมะ ครับท่าน ผมเข้าใจ เมื่อหลวงตาเปิดประตูเข้าบ้านไปก็รู้สึกได้ถึงพลังงานที่เต็มไปด้วยความอึมครึมอึดอัด จึงเริ่มพรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆตามจุดต่างๆ พร้อมบทสวดมนต์ที่ให้ปล่อยวางและการให้อภัย แล้วนาลินก็ถอดสร้อยพระที่ห้อยคออยู่ออก หลวงตาเห็นใช่ไหมคะ อาตมาเห็น แล้วลินต้องทำยังไงคะ ก็พูดคุยกับเขาตามปกติ แต่ยังไม่ทันที่ลินจะเอ่ยปากพูดอะไรออกมา วิญญาณร่างนั้นก็เคลื่อนตัวด้วยความเร็วมาหยุดอยู่ตรงหน้าของลินที่ห่างเพียงไม่กี่เซนติเมตร นาลินตกใจจนล้มลงนั่งที่พื้น พี่ผิดสัญญา ฉันต้องทำยังไง ฆ่ามัน ใคร แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เขาเป็นใคร เขาอยู่ที่ไหน นี่มันผ่านมานานแล้วนะ ปานชี้มือไปที่วาทิน นั่นไง พี่วาทิน ทำไมถึงเป็นพี่วาทิน นาลินตกใจที่รู้ว่าเป็นวาทิน พี่ขันหักหลังฉัน พี่ไปรักกับคนที่ทำลายฉัน บ้านเมืองมีกฎหมาย ฉันจะไปพรากชีวิตของใครง่ายๆได้ยังไง ถ้าปานรักฉันจริง คงไม่คิดที่จะให้ฉันทำบาป แล้วปานก็ไม่รักตัวเอง เพราะถ้ารักตัวเองคงไม่ทำกรรมเพิ่มซ้ำ ปล่อยวางเถอะโยม จะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน อย่ามายุ่ง ปานหันไปทำเสียงแข็งใส่หลวงตา วาทินรู้สึกอยากปกป้องนาลิน เขาจึงบอกกับปานว่า กรรมใดที่ฉันเคยก่อไว้ ขออโหสิกรรมให้ฉันด้วย ฉันคิดว่าฉันก็ได้รับผลกรรมนั้นแล้ว คือการที่ต้องพลัดพรากจากคนที่รัก เพราะฉันจะขอบวชตลอดชีวิต เพื่อชดใช้ต่อสิ่งที่ฉันได้ทำกับเธอไว้ พี่วาทิน นาลินเอ่ยขึ้น พี่รักลินและพี่อยากให้มันจบลงแค่นี้ กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของลิน ถ้าเรามีลูกกัน พี่ก็ไม่อยากให้ลูกของเราต้องมารับผลกรรมนี้อีก รักตัวกลัวตายเป็น แต่เวลาที่ทำกับคนอื่นทำไมไม่คิด ปานหันไปพูดกับวาทิน แล้ววิญญาณของปานก็เข้าไปทับร่างกายของวาทิน ทำให้วาทินเห็นเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นกับปานและพ่อกับแม่ของเธอไว้ทุกอย่าง ทำให้วาทินถึงกับร้องออกมาว่า พอแล้ว อย่าทำเธอ พอแล้ว ขอร้องเถอะ สิ่งที่วาทินเห็นมันเป็นภาพที่น่าเศร้า สลดหดหู่ และโหดร้ายมาก วาทินทรุดตัวลงนั่งที่พื้น แล้วก้มลงกราบวิญญาณของปาน แล้วพูดซ้ำไปซ้ำมาเหมือนคนไม่มีสติแล้ว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันก็จะบวชตลอดชีวิต แต่พอเถอะ ให้มันจบลงเถอะ นารินเอ่ยขึ้น พวกเอ็งต้องชดใช้กรรม พอเถอะโยม พวกเขาก็ชดใช้กรรมแล้ว โยมก็รู้ดี ต้องกี่ชีวิตกี่ชาติ โยมถึงจะปล่อยวาง ทำไมพวกมันทำกรรมกับฉันไว้แล้วถึงได้กลับมาเกิดใหม่ แต่ฉันกลับยังไม่ได้ไปไหน ปานสะอึกสะอื้น เพราะโยมไม่ปล่อยวาง และอาฆาตพยาบาทอยู่แบบนี้ โยมจะไปไหนได้ยังไง แต่ความเจ็บปวดของฉันมันยังอยู่ จะให้ฉันอภัยพวกมันได้ยังไง โยมเจ็บ เพราะโยมยังเอาจิตไปผูกติดกับเรื่องเดิม มองดูพวกเขาสิ ใช่คนที่ทำร้ายโยมอยู่ไหม ดูตัวโยมสิ ตอนนี้โยมเป็นแค่พลังงานที่ไม่มีร่าง โยมจะเจ็บได้อย่างไร ปล่อยวางซะเถิด คิดดูดีๆ ก็จะเห็นแจ้งในสิ่งที่อาตมาพูด ปานพนมมือ ก้มลงกราบเท้าหลวงตา แล้วก็หายไปโดยไม่ได้พูดอะไรอีก วาทินทำตามที่ได้พูดไว้ เขาออกบวชตลอดชีวิต รวมถึงนาลิน เธอก็บวชเป็นชีตลอดชีวิตเหมือนกัน จบบริบูรณ์